มาจ้า มาจ้า มากินตำซั่วหน่อไม้นำเหมยจ้า มื้อนี้เฮาจะกินกับใบโอบะ ใบโอบะนะคะ ใบโอบะ กินแบบแรงๆ หน่อย แต่ว่าแซ่บ กินแบบสดๆ จากต้นเลยจ้ะ คำใหญ่ๆ ใบโอบะแซ่บจ้ะ อร่อย เมื่อกี้ก็มีลิงลิงมากวน หมามากวนใส่ อร่อยมาก ตำหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สด กับใบโอบะ อร่อย กินแบบสดๆ จากต้นเลยค่ะ อร่อยมาก กำลังแซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะ
เหมย
ผู้ใดเนาะ
อยู่บ้านบ่
ผู้ใด
อยู่บ้านบ่เนี่ย
ผู้ใดจ้า
ที่นคร
กำลังกินแซ่บๆ กันมาดีดี อุตส่าห์มาหาหลีกินในป่าแล้ว มายัง
เอาบักแตงโมฝากไหม
อุ้ย บักแตงโม
เอาบักแตงโมฝากไหม
มา
เอา
มา มา ที่นคร
เอา นึกว่าบ่อยู่บ้าน เอาบักโมฝาก
อุ้ย มีของฝากบ่
บักโมเอามาฝาก เขากินหยังอยู่เนี่ย
กินตำบักหุ่ง บ่แซ่บเด้ บ่แซ่บ
คือเป็นตาแซ่บแท้ ซิมนำได้บ่ จักหน่อยบ่ได้บ่
ให้ซิมอยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บไปเถอะ
เอาบักโมมาฝากแล้ว
ให้ซิมอยู่
ซิมเลยเด้อ แซ่บแท้
บ่แซ่บ เค็ม
แซ่บอยู่
เอาบ่
บักโม เดี๋ยวพาได้ก็ได้เด้อ
เอามาฝากหน่อยทีนึงอยู่บ่
เอ้า กินนำกันนี่ล่ะ
บ่แซ่บเด้อเธอ เค็ม
แซ่บ นี่หยังเนี่ย
ใบไม้ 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 กินบ่ได้ กินบ่ได้
ซิมไปได้จากใบ
ใบไม้ซื่อๆ เด้อเธอ แมงบ่งกันหลายๆ ซะล่ะ
ซิมแน่ จังสิบอก
มันเค็มไหมฉันว่า ฉันตำเค็มๆ ฉันตำบ่แซ่บเด้ เธอกินได้อยู่หวา
พาบ่ โอ้ พาได้บ่
พาเฮ็ดหยังจะเสือมาฝาก พาอยู่บ่
กินนำกัน
บ่ เออ เอาซั่นนะ เออ กินนำกัน
บักโมเอามาฝากแล้ว กินนำกัน
กินนำกัน
พาได้เนาะ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอกินดอก ขอบคุณนะบักแตงโม